สวัสดีครับ ผมชื่อนายธรชัยมงคลครับ เป็นอาสาสมัครด้านดนตรีสากล ศูนย์สร้างสุขทุกวัยเขตสะพานสูงครับ วันนี้ผมจะมาสอนนะครับ บรรทัดห้าเส้น เส้นน้อยและเส้นกั้นห้องนะครับ มาดูกันเลยนะครับ บรรทัดห้าเส้นหรือว่า staff นะครับ ประกอบไปด้วยเส้น ห้าเส้นแล้วก็สี่ช่องนะครับ มาเริ่มเส้นที่หนึ่งนะครับ นับจากด้านล่างนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะครับห้าเส้น ต่อไปนะครับ ช่องที่หนึ่งนะครับ นับจากด้านล่างเช่นเดียวกันนะครับ หนึ่ง ช่องที่สอง สาม สี่นะครับ สำหรับบรรทัดห้าเส้นนะครับ ใช้บันทึกตัวโน้ตนะครับ หรือบทเพลงต่างๆนะครับ การบันทึกตัวโน้ตนะครับ มีสองแบบนะครับ แบบที่หนึ่งคือบันทึกโน้ตแบบ ระหว่างช่องนะครับ ตัวอย่างนะครับ เขียนเข้าไปนะครับ ตรงกลาง เส้นหรือว่าช่องลักษณะแบบนี้นะครับ แบบที่สองนะครับ โน้ตคาบเส้นนะครับ การเขียนแบบที่สองคือแบบคาบเส้นแล้วก็ เขียนทับลงไปเลยนะครับ นะครับ เขียนทับเส้นลงไปเลย นะครับผม ต่อไปนะครับ Leaguer line นะครับ คือ เส้นที่ขีดขวางลักษณะแบบนี้นะครับ ใช้นะครับ ใช้บันทึกตัวโน้ตที่อยู่ต่ำกว่าบรรทัดห้าเส้นนะครับ หรือว่าอยู่สูงกว่าบรรทัดห้าเส้นนะครับ อย่างเช่นนะครับ เราต้องการที่เขียนโน้ตที่อยู่สูงกว่าเส้นที่ห้านะครับ ก็ต้องมีการ ขีดเส้นขึ้นมานะครับ ลักษณะแบบนี้นะครับ แล้วก็ เขียนตัวโน้ตต่างๆที่เราต้องการบันทึกลงไปได้นะครับ นี่คือ Leaguer line หรือว่าเรียกง่ายๆคือเส้นน้อยนะครับ ต่อไปนะครับ bar line นะครับ ลักษณะของ bar line นะครับ เป็นแบบนี้นะครับ นะครับ เป็นเส้นนะครับ ขีดขวางตัดลงมาลักษณะแบบนี้นะครับ ใช้นะครับเพื่อแบ่งนะครับ แบ่งกลุ่มตัวโน้ตหรือว่า กั้นเป็นห้องนะครับ ลักษณะแบบนี้นะครับ นะครับเรียกง่ายๆคือเส้นกั้นห้องนะครับ ในการนับนะครับ ห้องที่หนึ่งจะอยู่ตรงนี้นะครับหนึ่ง ห้องที่สอง สาม สี่นะครับนี่คือ bar line นะครับ เป็นเส้นบางนะครับขีดหนึ่งเส้นนะครับ ใช้แบ่งตัวโน้ตนะครับเพื่อให้เป็นระเบียบเรียบร้อยแล้วก็สวยงามนะครับ นะครับนี่คือ bar line นะครับ สำหรับวันนี้นะครับขอจบการสอนเพียงเท่านี้นะครับ สำหรับต่อไปผมจะมาสอนในเรื่อง ตัวโน้ตและบรรทัดห้าเส้นนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ